You always be my day too.
พูดพูดไทยได้ไหมคะ
เอ๊ะなんで
หาว vlog เลย
จริงค่ะลูกวอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดูเป็นสาวฮาราจูกุหรือยัง
เหมือนฮาแล้วเหลือจุกุ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ฮาเลย
คิตตี้จากอุด้ง อุด้งนาเบะ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้เราถึงปารีสแล้วนะคะ
บาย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 แล้วก็ตึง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 ประมาณสิบแปดล้านบล็อก
กำลังตั้งใจเดินนะคะไปไลฟ์อยู่
ถ้าไม่ตั้งใจจะเดินจะเป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
You always be my day too.
ตึงตึงเรากำลังจะไป ทำภารกิจไม่บอกหรอก อยากรู้ก็รอติดตามนะคะ อะไรอ่ะ มีอะไรแล้วคาดหวังอะดิมีแล้ว
นึกว่าจะมีอะไรต่อ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว มีคนมีมีคนมี
คนไหน
เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอะไร
โอ้โอ้พูดพูดไทยได้ไหมคะ
เอ๊ะなんでああなたはな名前は
ไม่เสียงก็ค่อยแบบอานาโต้เหรอ
อ๋อต้องตื่นตอนไหน นั่งเพลินอ่ะ เกือบไม่ได้ลง
อ้าวแล้วมันไม่ลงอ่ะ
เพลินออกแนวเกินเกิน
จากหกจะเหลือห้า
สี่
สาม
สามสอง
หาว vlog เลย
จริงค่ะลูกวอ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดูเป็นสาวฮาราจูกุหรือยัง อะไร
เหมือนฮาแล้วเหลือจุกุ เป็นสาวฮาแล้วเหลือจุกุ
แต่ว่าอันเนี้ยไม่ฮาเลย
อ้าวขำทำไมอ่ะคนดูแพ้รู้นะว่าขำอยู่อ่ะแฮ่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 คนถ่ายด้วยเนี่ยขำเนี่ยแฮ่
เมื่อกี้เห็นคนหลับบนรถเมล์ไม่ใช่
รถเมล์
เมื่อกี้เห็นคนหลับอ่ะแล้วไม่รู้ว่าเขาต้องตื่นตอนไหนอ่ะ
แล้วปลุกแล้วไม่ปลุกเขาอะ
ไม่รู้คือจะปลุกว่าเธอเธอเธอพี่พี่ต้องตื่นตอนไหนคะแล้วหนูแล้วหนูปลุกเนี่ย
ปลุกใครอะคนญี่ปุ่น
คนญี่ปุ่นเขาหลับ
เขานอน
ไม่
แสก
เฮ้ยหวานเห็นทำไมอะ
ใจมา
ออกแล้วออกแล้ว
Do you know ยี่หวา Sora Sora
เออ Sora Sora เออยูดูเออยี่หวาไม่รู้จักค่ะ Sora คือวงอะไรคะ
เอ๊ะ where you from?
อ่าไต้หวัน
ฮะวันไหน
วันวันวันที่ช่อง เหลือวันที่สามแล้ววันที่สี่แล้วแล้วมาขับอะไร
You come from สุพรรณ
ไต้หวัน
โอเควรรณยุกต์สูง
ติดเพียนสูง
Yes.
อ่ะขอขอขอเพียนต่
ไม่ยากซะด้วย
เราจะไปไหนกันนะ เราจะไปโตเกียวทาวเวอร์ค่ะ จะไปถ่ายรูป
ำไปโตเกียว
อันนี้นะคะน้องเป็นวิสาลา
วิสา
ก็ไม่ไม่ไม่ได้สาจริงค่ะ
ใครเริ่มมุกนี้ มีไรเดนโนนไหมเราเป็นวิสา
ต้องทำยังไง
ไรมีใครเป็นไรได้เลย
ผิดเรื่อง
ผิดเรื่อง ทำไมมันลูกทุ่งอ่ะ เอาให้มันเข้ากับประเทศเขาเอาหนึ่งสองสามไป
ตึกตึกตึก
น้อยวะ
ตึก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 นอมูค่ะจ้ะ
นาโมฮาจา
ค่ะจ้ะค่ะจ้ะ เอากล้องมาถ่ายหรือว่าพี่จะเสียฟุตไปแล้วสิบนาที
ตอนนี้เราถึงปารีสแล้วนะคะปารีสปะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เราอยู่ที่ปารีส ปารีสปารีสปารีส
หากจะลองแงนมองขึ้นจากตรงนี้ไปบนฟ้า แต่ละวันและช่วงเวลาอาจมองเห็นภาพที่ต่างกันไป แต่ในตอนนี้ก็ยังคงเป็นอย่างเดิมไม่ว่าวันไหน
ต่อให้แม้จะนานเท่าไร ตัวของฉันก็ยังเป็นฉันไม่เคยจะเปลี่ยน
อยากจะขอให้เธอมั่นใจ ที่ท้องฟ้าสว่างสดใส ก็เพราะเธอ
ชี้ไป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 ชี้มือไปดีพร้อมมาเราเรามาพร้อมมาหนึ่งสองสาม ด้านหลังฝั่งโน้นชูมือชูไว้ชูมือหน่อยให้เห็นกล้อง นี่สนุกสนานคุยกันนะคุยกันสนุกสนานออกสนุกสนานสนุกสนานฟิวสนุกสนานสนุกสนาน ชี้นกชี้ไม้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 ไปไปควงแขนและหันหน้ามามองกล้อง
หนึ่งสองหันหนึ่งสองหัน
ใช่
นับหนึ่งสองหันหนึ่งสองหันไม่คนละคน
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
วิ่งมาวิ่งมาหนึ่งสองสาม
วิ่งมาเลย
เอ๊ะร้อนจังเลย
หันหน้าคุยกันได้วิ่งนะหันหน้าคุยกันหันหน้ามองจิมมี่หายจิมมี่หายจิมมาพร้อมมาหนึ่งสองสามคนฝั่งนู้นขอยื่นตรงนะไม่ต้องมองกล้องมองไปทางนู้นมองทางนู้น โอเคพร้อมมามองกล้อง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 หนึ่งสองสามโอเค ขออ่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวอ่ะไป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 
ไม่ใช่อะไรนะคะทุกคนพอดีว่าแสงมันเข้าตา สายตาเธอที่มองมามันเข้าใจ เอ้ย เข้าใจแปลว่าอะไร เข้าใจแปลว่าทำการคิดวิเคราะห์แยกแยะ ก็เลยเข้าใจ
คนไทยแท้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไปเรื่อย
โอ้โห
ไปไหนคะ
กำลังไปรถไฟกำลังไปไอ้นั่นแล้วค่ะ
ไอ้นั่น พูดรถไฟก็จบก็เสร็จแล้ว พูดต่ออีกทำไม
กำลังนั่งรถไฟไปที่ ไลฟ์แล้วค่ะ
เอ๊
setlist เราคือเพลง What After Life What After Life
เดี๋ยวใช้เสียงฟ้าใสนี่เธอแล้วมันไม่ท่อง setlist หา
นี่เธอ
ใครไม่ท่อง setlist โซลาโซลา จำ setlist หรือยังตี้พี่บอกกี่รอบแล้วว่าให้จำ setlist ทำไมไม่อ่านไม่อ่านไม่จำไม่อ่านไม่จำจะอ่านหรือยัง
โอ๊ยไอ้พวกนี้
อันนี้เหมือน อันนี้เหมือน
ใส่เอาเลยนะ
ใน vlog นี้
เหมือนแล้วสิ
ตีบูลลี่ไปแล้วกับสองคน
ใครบ้างไปลอง
เจนนี่ไงโดนไปแล้ว
กำลังเริ่มคิดว่าลูกกูทำแบบนี้บ้าง
อย่าเพิ่งให้พี่เจนนี่เห็นว่าแอบแอบนินทา
เอออย่าให้รู้อย่าให้รู้
ที่หนึ่งคือคนนี้
เห็น
แปลว่าอะไร
ไม่พี่ไม่เห็น
อ๋อ
ได้ที่รูปตี้
จังหวะชุลมุนพี่ไม่เห็นหรอก
รูปรูปตี้หายไปหมดแล้วในเครื่องพี่ขอโทษ
อ่า จะจะจะแบบว่าเอ๊ะเต็มหรือเปล่า
พี่เจนนี่หนู
พูดไม่ออก
เออนินทาว่าแบบ เออพูดในแง่ดี
นิทา
นินทาเนี่ยนะในแง่ดี
ใช่
มีด้วยเหรอ
เขาเขาต้องเรียกว่าอะไรดีเอามาพูด
กลับมากับ
นี่ไงว่าแล้ว ว่าแล้วว่าเดี๋ยวต้องหันมาทางนี้แน่นอน ตอนนี้เราก็กำลังจะ ไปที่สถานที่ไลฟ์วันที่สองนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าถ่ายงานเรียบร้อยแล้วไม่ใช่เมื่อเช้า ตอนนี้ตอนบ่ายแล้ว
อืม
ตอนนี้เป็นเวลา เท่านี้ สิบสามนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาที เดี๋ยวเราจะไปไลฟ์กันค่ะทุกคน แล้ววันนี้เราต้องจำ setlist ใหม่ ซึ่งหนูยังไม่ได้จำ
รู้เลย
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามาก ง่วง ตัดภาพไปที่ พี่มินมิน
อะไรอ่ะกำลังตั้งใจเดินนะคะไปไลฟ์อยู่
ถ้าไม่ตั้งใจเดินจะเป็นยังไง
ตั้งใจเดินเลย
อ๋อ
อันนี้ก็เลยตั้งใจเดิน
อ๋อ
เดินตรงๆนั่นแหละไม่มีอะไรตั้งใจพูดเจ๊
เดี๋ยวเอาไปตั้งใจเดิน ไม่ตั้งใจเดิน
ดูไปข้างหลังแล้วก็ยูกิ
ใช่
ยูกิเสร็จตึ้งตึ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 งเข้าแถว
ก็
โล bye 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 เสร็จแล้วก็ตึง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 แล้วก็ไปบล็อกโอเวอร์เดทใช่ปะ
ใช่แล้วก็
ยืนบล็อกจบปะแบบบล็อกจบโลไหมหรือว่าไปยืนบล็อกโอเวอร์เดท
ไปยืนบล็อก
โอเค
แล้วก็ท่อนใต้ฟ้าท่อนฮุกสลับฟันปลากันแต่ว่าเปลี่ยน
เอเชียจำไม่ได้
ไปคู่กับพี่เจนนี่ไปคู่กับพี่ตี้
อ๋ออันนั้นน่าจะต้องเป็นฝั่งเธอเดินขึ้นมาครับเพราะฉันมองไม่เห็น ดู blocking นะ เพราะว่าเราเปลี่ยนใหม่หมดเลย เราจะมาทำให้คุณครูดูนะคะว่าเราปรับ blocking คุณครูใหม่หมดเลยเราเล่น
ไม่รอเล่นค่ะ
ไม่เราเล่นเพราะว่าจริงเพราะมันหาย
สองสามเดือนที่ผ่านมาคือจำบล็อกโซล่าไปแล้วประมาณแบบห้าบล็อก
ประมาณสิบแปดล้านบล็อก
สรุปคือบล็อกที่พี่ปั๊มให้คือลืมเหมือนกัน
ใช่
จำอันนี้แล้วก็ต้องจำอันนี้แล้วก็มาจำอันนี้อีกแล้วก็ลบอันนี้แล้วก็มาจำอันนี้
ตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
นั่นน่ะสิพี่ถาม
อยู่ชินคิบะ ชินคิบะค่ะ
ชินคิบะ
พอมีอันนี้เรารู้สึก
โอเคอ่ะอันนี้อ่านแล้วเนาะโอเคอ่ะพี่มีนยังไงคะ
ขอเสนอเรื่องเกิดแตกกับเรานะ
อ่า
เมื่อกี้ไปกดน้ำมาอยากกินโกโก้มากก็เลยกดโกโก้แต่สิ่งที่ได้
โอ้
สิ่งที่ได้ก็คือสิ่งนี้งงมากว่ามันออกมาได้ยังไง
กดเลยนะ กด
กดโก
โกโก้จะได้นี้ ไม่คือข้างในอาจจะเป็นโกโก้
ใช่หรอลูกมันก็ไม่ใช่แล้วนะลูกมันคนละลูก
ต้องลองชิมต้องลองชิม
น้อย
เออ
เอามา
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายก่อนจะไปขึ้นไลฟ์ก็คือ การเดิน ยี่สิบ นาทีไปที่ไลฟ์ เป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เพื่อเตรียมร่างกายให้แข็งแรง แต่ว่าไปถึงวันนี้จะร้องไม่ได้แล้วนะ ไม่มีแรงร้องเพลงแล้ว
นี่คือนี่คือการวอร์ม
นี่คือการวอร์มร่างกายแต่ว่าเสียงเราจะร้องไม่ได้หรอก
ช่วงเวลาที่ได้พบกับเธอ การเจอเธอทำให้ฉันเริ่มเปลี่ยนแปลงไป
ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้แสดงว่าโซล่ายังมีชีวิตอยู่
ฮะ
แต่ถ้าไม่เห็นคลิปนี้แล้วแสดงว่า
ไม่ถ้าเห็นคลิปเนี้ยคือพี่ยังมีชีวิตอยู่พี่เป็นคนส่งตัด
อ๋อ แต่ว่าโซล่าก็ยังอยู่เหมือนกัน
เออ
ว่าโซล่าจะอยู่คู่กับคนไทยชาวไทยทั้งชาติ
หึ
ตลอดไป สาธุ ยังอีก
สู้ชีวิตยัง
ยังอีก ตอนนี้เราเดินมายี่สิบโลแล้วค่ะ
โต ออกตา ตา
อ้าวตาตาตา
แต่ไม่ออกตัวออกโต
ตอนนี้เราเดินมายี่สิบโลแล้วเหลืออีกสิบโลทุกคนสู้ๆ เราจะเป็นไอดอลที่กล้ามขา
ทำอะไรอะ
แล้วหนูจะทำผมไปเพราะว่าระหว่างทางเดินอ่ะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น let's go
มันก็จะถึงเวลาไลฟ์ก็เลย ต้องให้พี่เบ๊แบบ
แบ่งไปเป็นรัก
เปลี่ยนไปเป็น
อันนั้นเปลี่ยนแล้ว รักจนหมดหัวใจ รักที่แต่เธอ
นี่เรามีชื่อแก๊งค่ะแก๊งยานม
อย่าเลย
ทุกคนถึงจะเหนื่อยแต่ว่าในคลิปทุกคนสวยมากพี่พูดเลย
เฮ้ย
หรอ
จริงหรือเปล่า
เฮ้ยจริงปะ
จริงแสงญี่ปุ่นมันทำให้แบบ
อันนี้ พูดเผื่อตุงหรือเปล่า
เออเฮ้ยอันนี้
อยากฟังเพลงอะไรพูดมาเลย
พูดพูดอย่างเงี้ยไม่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 มีผลนะ
ฮะ
ไม่มีผลนะไม่มีเฮ้ยจริงเหรอ
มันมันสวยจริงแสงแสงมันสวยมากถึงมันจะเหนื่อย
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่เชื่อเลยใช่ป่ะไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยเฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยจริงปะเนี่ย
แล้วโพสทำไม คุยไปโพสไป นี่นะคะ ความสวยมันมากระแสง
จริง แต่พอแสงหมดปุ๊บ ความสวยไปด้วยเลย
สวยในที่มืด
หายไปแล้วแสงหาย
คลิปเนี้ยคือทำให้ทุกคนรู้ว่ากว่าจะมาเป็นไอดอลอ่ะมันยากมาก และกว่าไอดอลเนี่ยจะไปขึ้น stage อะมันยากมากเหมือนกัน
โดยเฉพาะการเป็นไอดอลในญี่ปุ่น
ยากยากมากนี่ไม่ใช่ว่าแบบว่า อะไรนะคือเดินทาง
เดินเดินยาก
คุณต้องมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง
ถูกต้อง คุณต้องเป็นคนที่รักการเดิน
เออ
ระดับหนึ่ง
ไม่ต้องขอฉันก็จะทำให้ เพราะฉันต้อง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 แม้ไม่เป็นแต่หวังต้องอยู่ให้ได้
ฉันมาไกลได้เพียงเท่านี้
วันนี้
แค่สักวันจะไม่เสียใจ
จะผักให้อากาศอิโรตันโตเอมิเดส
色担当ジェニーです。
はい、黒色担当ベストです。
はい、ピンク色担当ミミです。緑色担当ピンです。
空を見たら
あ、空を見たら
あなたと
あなたとつながって
つながって、オッケーオッケーオッケー。
つながって、ไม่เฉยหรอ
つながっています。
つながっています。ต้องมีสุดโตสุดโตอ่ะ
สุดโตสุดโตまあいらない。入れなくても伝わる。
あ、オッケー。
เรากำลังจะขึ้น stage ซึ่งวงก่อนหน้าเราตอนนี้เพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
กำลังแบบกำลังมา
กินด้วยค่ะ
แปลงร่างแล้วจากเมื่อกี้ต่างกันโดยสิ้นเชิง
เห็นหรือเปล่าดูเหมือนว่าฟ้าจะเปลี่ยนสีมองไปข้างบนนั่นสิจะเห็นสีสันที่ต่างไปสื่อความหมายเป็นสัญญาณว่าพรุ่งนี้จะสดใสจะมาถึงขอเพียงแค่รอในอีกไม่นานอ่อนวอนในสายลมจากฟากฟ้าช่วยนำพาความรักที่อยู่ในใจไปให้เธอ และตัวฉันจะให้คำสัญญาภายใต้เงาของท้องฟ้าสีชมพูว่าเมื่อไรก็ตามที่ว่าในใจของฉันมันก็จะยังคงเป็นของเธอ ฉันพยายามไม่หวังอะไรจากเธอนับจากวันนี้ไป แต่ที่หวัง ในใจของฉันไม่ได้รู้สึกเติมเต็มขึ้นเลยทุกความรู้สึกข้างในที่มันเอ่อล้นกันมาจากหัวใจฉันก็รู้ว่าส่งออกไปยังไงก็คงจะไม่ถึงเธอทำได้แต่ทนกลั้นกลืนและให้คำพูดค่อยๆจางหาย雪のけと一緒にฉันไม่ใช่นางเอกของเกมคงไม่ดีแน่นอนคงไม่ยอมให้เกมต้องเป็นอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาพูดเลยไม่เอาได้รอที่สุดนั้นเกมโอเวอร์ไปซะก่อนมันก็คงจะหมดสนุกจริงไหมแค่ขอสักครั้งให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่เธอและฉันอาจไม่ได้เป็นแบบนี้
Thank you so much for you all coming to see us นะคะแล้วก็ hope to see you again นะ Again นะ
Again นะ โอเคสุดท้ายนี้พวกเรา Sora! Sora! ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวตรงนี้ลูกเดี๋ยวตรงนี้
ครั้งแรกเลยที่กดตู้อะไรแบบนี้น่ากินมาก กินเป็นฮอกไกโดมิลค่ะ เพราะว่าชอบกินไอติมที่เป็นนม ไอติมกะทิก็ชอบกิน หนูจะลองกิน
ยังเดี๋ยวรอเด็กๆกดแล้วเดี๋ยวพี่ค่อยกด
อืมวัวลอยมาพี่ หน้าวัวลอยมาเลยเนี่ย อร่อยมาก ไปกินนะคะ นี่ดูนี่ เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้
กินได้
หุยน่ารักมากอ่ะ ดูมันเข้ากัน สีหนูเข้ากับอันนี้มากเลยพี่เพชร
โอ้ย
เฮ้ยไอติมหมดยังอ่ะ
สวัสดีทุกคน
คนไม่ซื้อหรอไม่เป็นไร
วันนี้นะไลฟ์เสร็จแล้ว รอรถไฟแล้วก็เรามาซื้อเสื้อทินไอซ์กัน
การนี้ก็ควรมาต่างประเทศครับ
ไม่เป็นไรเหมือนเดิมบอกให้เลยนี่ทุกคนกิน
กินตามสีชุดค่ะ
พี่หอมมากเลย
อุ้ย
จริงๆแล้วต้องกินจากนมไม่ใช่ขนมเนาะ
ว่าแบบเปรี้ยว
ทำฉันไม่เจ็บแสบรอครั้งหน้าก่อนนะพี่เจนนี่
ใช่ไหมพี่บอกว่าเปรี้ยว
ก็ว่าได้กลิ่น
ได้พวกนี้ทำพวกนี้ทำพี่ไว้เจ็บแสบได้ระวังตัวดีๆละกัน
ระวังไว้เถอะ ระวังตัวไว้นะ ไม่อันนี้เป็นประโยคแบบว่าเป็นห่วง
อ๋อเป็นห่วงระวังตัว
ก็ระวังตัวไว้นะ
น่ากลัวยังไงก็ไม่รู้
ถ้าไม่ระวังเดี๋ยวพี่เจนนี่ไปดูแล
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูแลตัวเองได้ดูแลตัวเองได้
ไม่เชื่อใจอ่ะ
ไม่ ไม่แน่ใจเป็น เป็นผู้ร้ายเองแบบ
อะไร
จะโดนจะโดนเองจะเป็นเหยื่อ
เอาแล้วก็เป็นเหยื่อเฉย ทุกคนรู้ไหมจริงๆแล้วคนที่เป็นเหยื่อนั่งอยู่ตรงนี้ ยังผู้ร้าย
ไม่จริงค่ะทางเทปเนี้ยหนูเป็นเหยื่อมาโดยตลอด
เราดูตอนออน
น้องปิ่นน้องปิ่น สรุปไอติมได้กินบนเครื่องแล้วปะ
น่าจะอาจจะยังนะคะพอดี แอร์เขาอาจจะไม่ให้ แอร์ train
เมื่อกี้น้องปิ่น
แอร์เทรน
เมื่อกี้รอไอติมแล้วน้องปิ่นก็ถามถามว่าเฮ้ยมันกินบนเครื่องได้ไหมแล้วหนูก็ ถามพี่เค้กต่อว่า พี่เค้กมันกินมันกินบนเครื่องได้ไหมพี่เค้กก็หันมากินบนเครื่องเลยเหรอ แล้วก็หันไปบอกน้องปิ่นว่าน้องปิ่นกินบนเครื่องเลยเหรอ
ต้องเรียกว่าอะไร
ส่งต่อ
ขบวน
ลำเออกินบนขบวน
ลำยังไม่ใช่ค่ะเรืออะไรเรือเหรอ เรือลำนี้ เรือไฟเรือไฟลำนี้เรือไฟลำนี้
รถไฟลำนี้นะ
เออคือไม่รู้ว่าไม่เรียกว่าขบวน
เดี๋ยว ก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพี่จะดูว่ากินไม่เช็คมือด้วย
พี่ต้องถอดวางตรงนี้ป่ะ มันจะง่ายกว่าป่ะ
ไฟมัน
ไปเลยนะ
ใครก่อนไว้ใครยาก
ไปหมดเลย
มัน
นาทีเดี๋ยวกินเสร็จแล้ว แต่เดี๋ยวพี่จะป้อนแฟนคลับไปก่อน พี่จะป้อนแฟนคลับออกไปก่อน
เฮ้ย
สองเมตรแล้วอ่ะ ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้กินแล้วอ่ะ
เวทฟูดนะ
ปกติ ไป
กินกินไม่เป็นไร ไฟไหม้แล้วเร็ว
มือที่สุดที่สุด
แล้ววันนี้คือวันที่
วันนี้ สี่
Always be my day.
Four.
เริ่มหนาแล้วขอขอควงแขนหน่อย
เราจะไปกันที่
ฮาจูกุค่ะ ขอฝึกโพสท่าก่อน
มีเรานี่ไงหมูเด้งหลายตัวเลย เออ นี่ไง